สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนซีนหวานยิ่งกว่าในละครเวียร์ วิกกี้ควงแขนเต้นรำประทับจูบดูดดื่มเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับช่วงพิธีงานมงคลสมรสระหว่างพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศกับแฟนสาวนักธุรกิจวิกกี้พีมนยาเวชปริวัติที่จัดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ Capella Bangkok ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยภาพของความรักและความอบอุ่นสุดชื่นมื่นของสองครอบครัวทำเอาบ่าวสาวยิ้มแก้มปริตลอดทั้งงานโดยเฉพาะช่วงในพิธีฉลองของสองบ่าวสาวก็ปรากฏตัวอย่างสวยหล่อออร่าหนุ่มเวียร์มาในลุคสุดทักซิโดสี super black สุดหรูและยังคงคอนเซปต์น้อยแต่มากเรียบแต่โก้อีกเช่นเคยขณะที่สาววิกกี้ก็มาในชุดแต่งงานสากลทรง super ball gown เพิ่มความเซ็กซี่เบาๆช่วงหน้าอกเท่านั้นยังไม่พอชุดนี้ยังมีลูกเล่นเป็นการปักคริสตัลชวาลอฟสกี้ทั้งชุดอีกด้วยพร้อมปล่อยซีนโมเมนต์หวานหวานบ่าวสาวป้ายแดงก็โอบกอดควงแขนกันเต้นรำสุดแสนโรแมนติกก่อนจะปิดท้ายด้วยการจุมพิตแสนโดดเดิมหวานฉ่ำกันทั่วทั้งงานเลยล่ะครับอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดงด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ